สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มุมความสุขนะคะ วันนี้จูนจะพาเพื่อนๆมาชมไม้มงคลประจำวันเกิดคนเกิดวันจันทร์กันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเรามีไม้อะไรบ้างที่ถูกโฉลกกับคนเกิดวันจันทร์ค่ะ และสำหรับคนเกิดวันจันทร์นะคะ เหมาะกับการปลูกต้นไม้หรือดอกไม้ที่มีสีขาวหรือสีเหลืองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูที่ต้นแรกกันเลยนะคะ ต้นแรกที่น่าปลูกของคนเกิดวันจันทร์ก็คือต้นดอกราตรีนะคะ ดอกราตรีจะมีกลิ่นหอมในตอนกลางคืนค่ะ จะช่วยเสริมให้คนเกิดวันจันทร์มีเสน่ห์มากขึ้นนะคะ เพราะกลิ่นหอมของดอกราตรีค่ะ และมีสีขาวและสีเหลืองค่ะ และต้นที่สองนะคะก็คือต้นมะลินะคะ มะลิเป็นไม้มงคลที่ทำให้คนรักเรามากขึ้นค่ะ ถ้างั้นคนเกิดวันจันทร์นะคะ ลองดูมะลิมาปลูกไว้ที่บ้านสักต้นสองต้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูต้นที่สามกันเลยนะคะ ต้นที่สามก็คือดอกจำปีค่ะ ดอกจำปีก็คือแทนสัญลักษณ์การจดจำแบบไม่ลืมนะคะ เพราะกลิ่นหอมของดอกจำปีเป็นสื่อที่แทนความจดจำได้ที่ดีมากเลยค่ะ และต้นที่สี่นะคะก็คือดอกแก้วค่ะ ดอกแก้วเป็นสื่อความหมายถึงการมีแก้วแหวนเงินทองเต็มบ้านนะคะ ทำอะไรก็ทรัพย์สินเพิ่มพูนนะคะ แก้วแหวนเงินทองก็จะเข้ามาทุกทิศทุกทางค่ะ นี่คือดอกแก้วประจำวันเกิดของคนเกิดวันจันทร์นะคะ และต่อไปเป็นต้นที่ห้านะคะ ต้นที่ห้าก็คือกวนอิมค่ะ กวนอิมเป็นไม้มงคลอีกต้นหนึ่งนะคะ ของคนเกิดวันจันทร์ค่ะ กวนอิมสื่อความหมายถึงความเจริญงอกงามของคนเกิดวันจันทร์นะคะ ถ้าเราปลูกกวนอิมไว้ในบ้านก็สื่อถึงความสมบูรณ์เจริญงอกงามมากขึ้นเลยค่ะ และต้นที่หกก็คือต้นกฐินค่ะ ต้นกฐินก็สื่อความหมายถึงการมีชื่อเสียงระบือเรืองไกรนะคะ ทำอะไรก็มีคนนับหน้าถือตาค่ะ ก็สื่อความหมายถึงของต้นกฐินนะคะ และยังแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์อีกด้วยค่ะ และต้นที่เจ็ดนะคะก็คือมะยมค่ะ ต้นมะยมก็คือสื่อความหมายถึงการที่คนนับหน้าถือตานิยมชมชอบนะคะ และยังช่วยป้องกันสิ่งชั่วร้ายออกจากบ้านด้วยนะคะ ทั้งนิยมชมชอบและช่วยป้องกันสิ่งชั่วร้ายค่ะ ควรปลูกมะยมไว้นะคะ คนเกิดวันจันทร์ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูต้นที่แปดกันเลยนะคะ ว่าเป็นต้นอะไรนะคะที่ถูกโฉลกกับคนเกิดวันจันทร์ค่ะ ก็คือต้นมะม่วงนั่นเองค่ะ ต้นมะม่วงนะคะ แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ค่ะ จะทำให้ครอบครัวนั้นมีกินมีใช้ไปตลอดนะคะ อันนี้คือความเชื่อของคนโบราณที่กล่าวไว้นะคะ คนเกิดวันจันทร์นะคะ ลองหาต้นมะม่วงมาปลูกไว้นะคะ เป็นมะม่วงอะไรก็ได้ค่ะ อยู่ที่เราชอบว่าเราทานชอบทานมะม่วงพันธุ์สายพันธุ์ไหนนะคะ และต้นที่เก้านะคะ ต้นที่เก้าคือต้นใบชะพูนะคะ ต้นใบชะพูนะคะ จะเป็นความเชื่อว่าจะช่วยชะล้างสิ่งไม่ดีออกจากบ้านนั้นๆนะคะ มีปัญหาอะไรก็จะช่วยขจัดปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกจากบ้านเราไปด้วยค่ะ คนเกิดวันจันทร์ลองหามาปลูกติดบ้านไว้ก็ดีนะคะ ทำเป็นอาหารก็อร่อยนะคะ แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ไปด้วยเลยค่ะ และยังเป็นพืชสมุนไพรที่มีประโยชน์เยอะมากมายอีกหลายชนิดเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูต้นที่สิบเอ็ดและต้นที่สิบสองกันเลยนะคะ ก็คือวาสนาและพลูด่างค่ะ ต้นนี้นะคะ เสริมให้ชีวิตมีความเจริญงอกงามค่ะ ทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองนะคะ ทำกิจการอะไรก็ทำให้มีผลผลิตและมีกำไรมากขึ้นมากขึ้นนะคะ ก็คือวาสนาและพลูด่างนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ คนเกิดวันจันทร์ลองเลือกดูนะคะ ถ้าเราประกอบธุรกิจก็ลองหาไม้ชนิดไหนที่ถูกโฉลกกับเรา ไม่ต้องทั้งหมดทั้งสิบสองต้นนะคะ ลองเลือกดูต้นไหนที่เหมาะ แล้วก็ดูพื้นที่ดูความเหมาะสมค่ะ ค่ะ เพื่อนๆคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะถูกใจเพื่อนๆกันนะคะ สำหรับคนเกิดวันจันทร์นะคะ และคงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ และขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปรวมรวมถึงทุกๆการคอมเมนต์ค่ะ ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ